สอนใช้ EMA เจ็ด นะครับ แล้วก็ EMA สิบสี่ นะครับ เข้าจังหวะเทรดตามเทรนด์นะครับ ทำยังไงไปชมคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการใช้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับในการเข้าเทรด อย่างแรกนะครับเรามาเพิ่มเส้นค่าเฉลี่ยกันก่อนนะครับ โดยเส้นที่ หนึ่ง เราจะใช้เป็นเส้น EMA นะครับที่ เจ็ด วันนะครับ โดยเราเลือกไปที่นะครับ indicator นะครับ แล้วก็เพิ่ม moving average กันก่อนนะครับนะ อาจจะใช้บน เอ็ม ที สี่ หรือว่า เอ็ม ที ห้า ก็ได้นะครับนะตามที่เพื่อนๆเทรดเดอร์สะดวกนะครับอ่ะนะครับ เพิ่มเข้าไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับผมนะครับเลือกช่วงเวลานะครับเป็นนะฮะเอ่อเจ็ดวันย้อนหลังนะครับนะอ่ะเพิ่มเข้าไปปึ้งนะครับนะเจ็ดวันเป็นเส้นสีแดงนะครับนะสามพิกเซลนะครับแบบนี้นะครับค่า exponential นะครับ exponential นะครับแล้วก็ใช้กับ close นะครับช่วงเวลาที่ เจ็ด วัน แล้วก็กดเสร็จสิ้นอ่าเส้นที่สองนะครับผมจะใช้เป็นเส้นค่าเฉลี่ย สิบสี่ วันย้อนหลังนะครับกดไปที่ indicator นะครับเพิ่ม indicator นะครับนะอ่าตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะใช้เป็นเส้น สิบสี่ วันนะครับนะแล้วก็เป็นเส้นสีฟ้านะครับอ่าต่อมาให้เพื่อนๆนะครับเพิ่ม อาร์ เอส ไอ เข้าไปด้วยนะครับนะครับกดเพิ่ม อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ เราจะใช้ค่าเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะเพิ่มนะครับตัวเส้นบอกนะครับเขตด้วยนะครับนะค่าเดิมผมจะใช้เป็นค่านะครับนะสามสิบ เจ็ดสิบนะครับแล้วก็เพิ่ม ห้าสิบ เข้าไปนะครับแบบนี้กดเสร็จสิ้นครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเราจะใช้เป็นเส้น สิบสี่ นะครับนะเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้วิธีการในการเข้าเทรดนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมาดูก่อนอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับเพื่อนๆเทรด time frame ห้า นาทีหรือว่า หนึ่ง นาทีนะครับนะนะครับถ้าให้แนะนำแบบเอ่อหลอกน้อยหน่อยก็จะเป็น time frame สิบห้า นาทีนะแต่ถ้าใครเทรดสั้นก็ใช้ หนึ่ง นาทีหรือว่า ห้า นาทีนะครับวิธีการในการเข้าเทรดนะครับเราใช้แค่นี้นะหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามี golden cross หรือว่าเส้นสีแดงนะครับตัดเส้นสีฟ้าขึ้นแบบนี้เรียกว่า golden cross นะครับสามารถเข้าเทรด B ได้นะครับนะฮะอ่าบริเวณนี้นะครับนะจุดนี้เป็นจุดที่เราจะ B นะครับจุดนี้นะเพราะว่ามีการตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับตัดกันขึ้นเป็นสัญญาณ B นะครับตัดกันลงเป็นสัญญาณ S นะครับยืนยันจากอะไรนะครับจาก อาร์ เอส ไอ นะครับถ้า อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือ ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับบริเวณนี้ นะครับ เรียกว่ามีโมเมนตัม B นะครับนะ หรือว่าเป็นสัญญาณ confirm นั่นเอง อ่า นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ อาร์ เอส ไอ เริ่มยืนนะครับ อ่า เราค่อย buy แถวๆนี้ หรือจะ B เอ่อ ไม้ที่หนึ่ง จุดตัดก็ได้นะครับนะ แต่ยังไม่ confirm นะ ต้องให้ confirm ก็คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มยืนเหนือ ห้าสิบ ขึ้นมา ถึงจะถือว่า confirm นะครับ Stop loss ใช้ต่ำกว่า low ก่อนหน้านะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ take profit ตามกรอบแนวต้านได้นะครับนะ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ส่วนแผน S นะครับนะ ตรงกันข้ามนะครับ ก็คือนะครับ เราจะใช้การเข้าเทรดเมื่อมีการตัดกันลงของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจุดนี้ อ่า นะครับ มีเส้นสีแดงเนี่ยตัดเส้นสีฟ้าลงนะครับนะ จุดนี้นะครับ confirm หรือยังครับ ดู อาร์ เอส ไอ ด้านล่างนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ ถือว่าเป็นสัญญาณ confirm นะ เปิด S ได้นะครับ อ่า แล้วก็ Stop loss เนี่ยตั้งเหนือ High ขึ้นไปนะครับนะ พยายามอย่าดูหลายเทคนิคซ้อนกันนะครับ ดูแค่ไม่เกิน สาม อย่างเพื่อจะได้ไม่สับสนเวลาเทรดนะครับ อ่า เวลาเข้าเทรดนะครับ สามารถที่จะ take profit บริเวณแนวรับหรือออกจากตลาดเมื่อเส้นตัดกันอีกครั้งได้ ยกตัวอย่างเช่น จุดนี้เรา sell ลงมาใช่ไหมครับ ทีนี้พอเส้นตัดกันอีกรอบเนี่ยเราก็ออกจากตลาดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ หรือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกลับมาชนเส้น ห้าสิบ แล้วก็ออกจากตลาดได้นะครับนะ อ่า อย่างนี้ยังไม่ควร S นะครับนะ เพราะว่ายังเป็นสัญญาณ B อยู่เห็นไหม อ่า นะครับ หนึ่งก็คือ อาร์ เอส ไอ ยืนเหนือ ห้าสิบ อยู่ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยยังไม่ตัดลง ยังไม่ควร S นะครับ แบบนี้เป็นต้นครับ ครับ ถ้าชอบความรู้การเทรดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมโค้ชเจคุณเจนกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจเรียนรู้การเทรดหรือเข้ากลุ่มเทรดนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์ สามารถมาเรียนรู้ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ